เอ็น บี เอ กลับมาแข่งขันอีกครั้งหลังจากหยุดไป สี่ เดือน แต่ไม่ใช่แค่การกลับมาของเกมการแข่งขันเท่านั้นที่ได้รับความสนใจ อี เอส พี เอ็น รายงานข่าวที่น่าตกใจว่า เอ็น บี เอ มีประวัติละเมิดสิทธิมนุษยชนที่แคมป์ฝึกในประเทศจีน ตามรายงานระบุว่ามีโค้ชอย่างน้อยสองคนลาออก หลังจากเห็นโค้ชจีนทำร้ายร่างกายนักกีฬาทีมเยาวชน เขาเรียกแคมป์ฝึกนี้ว่าค่ายทหารสำหรับนักกีฬา เอ็น บี เอ ได้รับรายงานเรื่องการทำร้ายร่างกายนักกีฬาอย่างน้อยสามฉบับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่โค้ชจีนขว้างลูกบาสใส่หน้านักกีฬาแล้วเตะเข้าที่ท้อง อีกเหตุการณ์เป็นเรื่องที่นักกีฬาหมดแรงจากอาการเพลียแดด โปรแกรมฝึกที่จีนเปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บรรดาโค้ชต่างตกตะลึงเมื่อทราบว่านักกีฬาไม่ได้รับการศึกษาในประเทศจีน มีแคมป์ฝึกแห่งหนึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียง พื้นที่นี้ถูกจับตามากขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชนกลุ่มน้อยมุสลิมอุยกูร์ รองคณะกรรมการและประธานฝ่ายปฏิบัติการของ เอ็น บี เอ กล่าวว่า ตอนเปิดตัวโปรแกรมนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางสมาคมไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนในซินเจียง มีรายงานว่าโค้ชอเมริกันคนหนึ่งถูกขังถึงสามครั้งโดยไม่มีเหตุผล อดีตพนักงานของสมาคมเล่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ซินเจียงว่าเหมือนกับสงครามโลกครั้งที่สองในเยอรมัน ซึ่ง เอ็น บี เอ ได้ปิดโปรแกรมฝึกในซินเจียงแล้ว อี เอส พี เอ็น รายงานถึงรายละเอียดของโปรแกรมฝึกนี้ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างไร อดีตโค้ชบอก อี เอส พี เอ็น ว่าเรากับพวกเขาทำงานให้กับรัฐบาลจีน เอ็น บี เอ และจีนเป็นจุดสนใจหลังจากเหตุการณ์บน Twitter เมื่อปีที่แล้ว ย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคม ผู้จัดการทีม Houston Rockets โพสต์บน Twitter สนับสนุนการประท้วงประชาธิปไตยในฮ่องกง แม้ว่าจะลบทิ้งไปแล้ว แต่ก็มีการโต้กลับอย่างรุนแรงจากจีน สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลได้ถอดเกม เอ็น บี เอ ออกจากผังรายการทั่วประเทศจีน ส่งผลให้เกิดความเสียหายนับร้อยล้านดอลลาร์ ต่อมาอดัม ซิลเวอร์ คณะกรรมการของ เอ็น บี เอ ได้ออกมาขอโทษประเทศจีน แต่รองประธานาธิบดีไมค์เพนส์วิจารณ์คำขอโทษนี้ว่า เอ็น บี เอ ทำตัวเหมือนกับเป็นสาขาหนึ่งของระบอบเผด็จการ จนถึงตอนนี้ขณะที่ เอ็น บี เอ วางแผนกลับมาแข่งขันอีกครั้งหลังเหตุการณ์ไวรัสระบาด แต่ ซี ซี ที วี ก็ยังไม่ยอมถ่ายทอดเกมออกอากาศ สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจของสมาคมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน เมื่อต้นเดือนกรกฎาคม สมาคมโดนโจมตีหลังจากลูกค้าไม่สามารถสั่งซื้อเสื้อทีมที่มีคำว่าปลดปล่อยฮ่องกงได้ สมาคมตอบว่ามันเป็นความผิดพลาด เพราะการแบนนั้นได้ถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ไม่กี่วันต่อมา เอ็น บี เอ ได้ถอดสินค้ารุ่นพิเศษนี้ออกจากร้านทั้งหมด วุฒิสมาชิกจอช ฮอลลีย์เรียกอดัม ซิลเวอร์มาให้ปากคำ เรื่องท่าทีของสมาคมต่อจีน ในหนังสือฮอลลีย์ได้ถามซิลเวอร์ว่านักกีฬาใส่เสื้อแสดงความเห็นทางการเมืองได้ แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงทำไม่ได้ ฮอลลี่กล่าวว่าไม่ว่าผลกำไรจะมากเท่าใดก็ตาม ก็ไม่คุ้มค่าที่จะไปแลกกับความร่วมมือกับรัฐบาลที่ปกครองด้วยความรุนแรงและใช้คนเยี่ยงทาสแบบนั้น ฮอลลี่ยังกระตุ้นให้ เอ็น บี เอ ออกมาแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นต่อความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในจีน เขาบอกว่าการที่สมาคมไม่แสดงทีท่าอะไรนั้นใช้ไม่ได้ เอ็น บี เอ แถลงว่ามีข้อความแสดงความยุติธรรมทางสังคมบางเรื่องเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้สกรีนบนเสื้อนักกีฬาได้ ฮอลลี่ทวีตว่าอ่านแล้วเหมือนกับนักกฎหมายของปักกิ่งเป็นคนร่างข้อความนี้